เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ
One page, one, one page.
ทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้เป็นคลิปพูดคุยกันสนุกๆนะครับที่จะหยิบยกประเด็นยิบย่อยในเหตุการณ์ล่าสุดที่เคยคุยกันไว้ในคลิปคุยกันในตอนล่าสุด หนึ่งพันเก้าสิบห้า นะครับเรียกว่าคุยกันเซปชั่นเลยทีเดียวโดยในที่นี้จะขอพูดเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ของคุมะนะครับที่มีชื่อว่าเผ่าบัคคาเนียนะครับซึ่งในตอนที่อ่านแล้วเห็นคำนี้ครั้งแรกเลยเนี่ยสิ่งที่แวบขึ้นมาในหัวของผมเลยก็คืออะโวคาโดนะครับคือมันเป็นพันธุ์ของอะโวคาโดหิวแหละทีนี้พอหลังจากจบไลฟ์นะครับผมก็เข้าไปอ่านเวอร์ชัน English Please ในมังงะ Plus แล้วก็เอาคำไป search Google ดูก็เห็นว่าอ๋อ มันเขียนว่า Buccaneer Buccaneer แบบนี้ที่หมายถึงโจรสลัดนะครับก็เลยเริ่มรู้สึกคุ้นๆว่าเอ๊ะเหมือนเคยได้ยินในหนังหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าวะผมก็เลยลองหาดูนะครับว่าแล้ว Pirate กับ Buccaneer นี่มันต่างกันยังไง เพราะว่าเราจะคุ้นเคยคำว่าโจรสลัดในคำว่า Pirate มากกว่าคือพอพูดถึงโจรสลัดเนี่ยเราก็จะเห็นคำว่า Pirate เลยซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งจริงๆแล้วคำนี้มันมาจากกลุ่มโจรสลัดกลุ่ม Pirate นะครับที่ทำตัวเป็นอาชญากรบนท้องทะเลปล้นชาวบ้านเขาไปทั่วซึ่งมันดังจนคนเรียกโจรสลัดว่า Pirate กันไปเลยนะครับเหมือนที่บ้านเราเรียกการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแทบทุกยี่ห้อว่าการกินมาม่าอะไรแบบนั้นส่วนบักอันเนียที่เรียกบัคคาเนียเนี่ยก็เป็นพวกกลุ่มที่ออกปล้นโดยตั้งตัวกันมาจากนักล่าวัวและหมูในแถบเฮติและโดมินิกันร่วมมือกันกับพวกทาสพวกทหารหนีทัพแล้วก็เหยื่อจากกองเรือของพวกสเปนนะครับออกเรือไปปล้นศัตรูซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพวกกลุ่มคนที่อดอยากนะครับใช้ชีวิตกันอย่างแร้นแค้นโดยโจรสลัดสุดโด่งดังของโลกที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีก็มีคำว่าบัคคาเนียปะหน้าอยู่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือโจรสลัดเคราดำเอ็ดเวิร์ดทีชนั่นเองพอเห็นแบบนี้ก็เลยค่อนข้าง get เรื่องของตัวละครแนวแนวพวกทาสหรือว่าพวกกลุ่มคนที่อยู่อย่างลำบากในเรื่องวันพีซมากขึ้นนะครับที่เขาเขียนให้สอดคล้องกับพวกเผ่าบัคคาเนียและด้วยความที่ชื่อเผ่าในวันพีซคือเผ่าบัคคาเนียที่หมายถึงโจรสลัดนี่ก็ย่อมต้องมีความหลังกับรัฐบาลโลกแน่นอนซึ่งในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า นี้นะครับเซนเจกาเซียแซตเทิลนี่ก็พูดถึงคุมะว่าไอ้เจ้าหมอนั่นมันเป็นชนชั้นทาสตั้งแต่กำเนิดเพราะมันคือผู้สืบสายเลือดที่เหลือรอดจากเผ่าพันธุ์หนึ่งที่เคยก่อบาปมหันต์ต่อโลกนี้ก่อนที่ทั้งเผ่าจะล่มสลายไปเผ่าบัคคาเนียไงล่ะก็แสดงว่าเผ่าบัคคาเนียนะครับเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่อยู่ฝั่งเดียวกับจอยบอยและก็ทำสงครามครั้งใหญ่ของโลกต่อกรกับพวกพันธมิตรอาณาจักรอีกฝั่งที่รวมตัวกันเป็นรัฐบาลโลกภายหลังนั่นด้วยแน่นอนเลยถึงได้โดนหมายหัวซะขนาดนี้นะครับแล้วก็โดนกวาดล้าง ซึ่งลักษณะโดยพื้นฐานของเผ่านี้เท่าที่เราเห็นในตอนนี้ก็คือมีเรี่ยวแรงมหาศาลตั้งแต่เกิดนะครับแล้วก็มีขนาดตัวที่ใหญ่เพราะว่ามีสายเลือดของคนยักษ์อยู่ในตัวด้วยซึ่งเราก็ต้องรอดูอีกในอนาคตนะครับว่าจะมีการเปิดเผยอะไรเพิ่มอีก ซึ่งเผ่าบัคคาเนียนี่ก็น่าจะเป็นหนึ่งในสามเผ่านะครับที่บิ๊กมัมเนี่ยเคยพูดอยู่ว่าในบรรดาคอลเลกชันสะสมเพื่อรวบรวมทุกเผ่าบนโลกมาเก็บให้ครบของป้าแกเนี่ยมันยังขาดอยู่สามเผ่า หนึ่งก็คือเผ่าคนยักษ์นะครับสองก็คือเผ่าพันธุ์เก่าแก่ของคิงแห่งอัคคีภัยนะครับซึ่งมีการเฉลยแล้วว่าเป็นเผ่าลูนาเลียนะครับและก็ที่เหลือว่างอีกหนึ่งเผ่า ถ้าไม่มีอะไรผิดเพี้ยนไปหลังจากนี้ก็อาจจะเป็นเผ่าบัคคาเนียนี่ก็ได้นะครับที่บิ๊กมัมยังขาดอยู่ รายละเอียดในเรื่องส่วนนี้ก็จะได้ออกมาครบสักที ทีนี้เรามาลองย้อนกันดูนะครับว่าอาจารย์โอดะได้มีการใส่รายละเอียดเกี่ยวกับเผ่าบัคคาเนียนี่ไว้ในเรื่องมาก่อนหน้านี้นานขนาดไหนย้อนไปในช่วงเหตุการณ์การเดินทางของจินเบนะครับที่มีการเล่าไว้ในช่วงวันพีซเล่มที่เจ็ดสิบห้าถึงเล่มที่เจ็ดสิบแปด เป็นเหตุการณ์หลังจากที่จินเบนะครับบอกกับลูฟี่ที่เกาะเงือกนะครับว่าจะเข้ากลุ่มหมวกฟางแน่นอนแต่ยังก่อน รอก่อนนะ และหลังจากนั้นนะครับเขาก็เดินทางไปยังเกาะโฮเค้ก ซึ่งระหว่างที่เขากำลังเดินทางอยู่นั่นแหละครับเขาได้พบเจอกับลูกแมวทะเลหลงทางตัวหนึ่งเลยจะพาไปส่งบ้านนะครับก็เลยพาไปหาคุณตำรวจหมาทะเลหรือเจ้าหน้าที่คุ้มครองความปลอดภัยของสัตว์ทะเลนะครับซึ่งก็โชคดีที่คุณตำรวจเนี่ยก็อยู่ย่านเดียวกันกับลูกแมวทะเลพอดีเลยก็เลยพากันไปแต่ว่าปรากฏว่าพอไปถึงนะครับไอ้ย่านที่ว่านี่ก็ดันหายไปแล้วเหลือแต่บ้านของคุณตำรวจล้มกลิ้งอยู่ก็เลยต้องพยายามหาเบาะแสกันนะครับว่ามันหายไปได้ยังไง ทีนี้บังเอิญจินเบก็ไปเจอเรือที่กำลังจะอับปางนะครับก็เลยช่วยพวกเขาไว้ทันแล้วพวกผู้คนบนเรือเนี่ยนอกจากจะขอบคุณจินเบแล้วนะครับเขาก็ยังมีหนังสือพิมพ์ฉบับอัปเดตใหม่ล่าสุดจินเบก็เลยขอมาอ่านแล้วก็เห็นข่าวว่าลูฟี่กับลอเป็นพันธมิตรกันเป็นเนื้อเรื่องไทม์ไลน์เส้นประมาณนั้นแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นข่าวที่ใหญ่พอๆกันก็คือข่าวสัตว์ทะเลยักษ์ถล่มเมืองท่านะครับนักสืบจินเบเนี่ยก็เลยเดินทางไปสืบสาวราวเรื่องที่เมืองท่าแห่งนั้นนะครับแล้วก็พบว่ามีโบราณสถานแห่งหนึ่งถูกยกมาถล่มทับเมืองท่าอยู่และโบราณสถานนั้นก็เป็นเมืองของพวกแมวทะเลนั่นเองเขาก็เลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ทีนี้พอจินเบลองไปถามชาวบ้านที่เมืองท่าดูเนี่ยพวกเขาก็บอกว่าจู่ๆโบราณสถานอันนี้มันก็ลอยมาถล่มเมืองและพวกสัตว์ทะเลยักษ์ก็ยังมาพิโรธแล้วก็มาทำลายเรือมาถล่มเมืองท่าของเราอีกเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเหลือเกิน นอกจากนั้นไม่พอเครื่องเซ่นที่พวกชาวบ้านเอาไปบูชาเทพแห่งท้องทะเลนะครับก็หายไปเกลี้ยงเลย ซึ่งในระหว่างที่กำลังรับฟังเรื่องราวอยู่นะครับจินเบก็เห็นว่ามีโบราณสถานตกลงมาอีกแล้วซึ่งเป็นบ้านของคุณหมาตำรวจทะเลที่เคยเห็นนั่นแหละจินเบก็เลยต้องตามไปสืบให้รู้ตัวคนร้ายซะเลยละกันเพราะเหตุการณ์เพิ่งเกิดสดๆเลยคนร้ายเนี่ยอยู่ใต้ท้องทะเลนี่ละ ทีนี้พอลงไปปรากฏว่าเขาก็ไปเจอซากของเครื่องเซ่นจำนวนมากนะครับกองอยู่ใต้ท้องทะเล และก็รู้ตัวการจนได้ว่ามันคือเจ้าวาดาซึมินั่นเอง และเรื่องราวทั้งหมดก็กระจ่างนะครับเรื่องก็คือหลังจบศึกเกาะเงือกแล้วนะครับเจ้าวาดาซึมิเนี่ยก็ระหกระเหินเดินทางมาจนถึงทะเลแถบนี้แล้วก็มาเห็นเครื่องเซ่นที่ชาวบ้านเนี่ยเขาบูชาเทพแห่งท้องทะเลกันพี่แกก็เลยหอบเอาไปกินใต้ทะเลนะครับทานแล้วนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพี่แกก็เกิดรู้สึกอยากจะตอบแทนบุญคุณชาวบ้านนะครับก็ไปเห็นโบราณสถานใต้ทะเลวาดาซึมิก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นบ้านของพวกมนุษย์ที่จมน้ำอยู่เขาก็เลยไปงมมาให้นะครับแล้วก็ไปโยนไว้บนบกบูมหานี่อยู่เหรอ ส่วนสาเหตุที่สัตว์ทะเลยักษ์นะครับพากันพิโรธแล้วก็มาถล่มเรือของพวกชาวบ้านเนี่ยก็เพราะว่าเดิมทีนะครับโบราณสถานแห่งนี้จมอยู่ใต้ทะเลมานานหลายร้อยปีแล้วพวกสัตว์ทะเลเนี่ยก็เลยเข้ามาพักอาศัยอยู่กันจนกลายเป็นรังของพวกเขาไปทีนี้อยู่มาวันหนึ่งนะครับปรากฏว่ารังของพวกเขาหายไปนะครับแล้วก็ไปเจอว่าอยู่ข้างบนนะครับอยู่บนเมืองของพวกมนุษย์ก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าพวกมนุษย์ขโมยบ้านเข้าไปก็เลยมาอาละวาดนะครับไล่จมเรือชาวบ้านแล้วก็ถล่มเมืองท่า นักสืบจินเบที่ปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดได้เนี่ยก็เลยดุวาดาซึมิไปแล้วก็เทศนาไปชุดใหญ่พร้อมทั้งอธิบายเรื่องราวนี้ให้กับพวกสัตว์ทะเลยักษ์เข้าใจ ทุกคนก็เลยปรับความเข้าใจกันได้นะครับสัตว์ทะเลยักษ์ก็เลยไถ่โทษให้พวกชาวบ้านด้วยการให้พวกเขาขี่แทนเรือหาปลาไปซะเลย ส่วนโบราณสถานก็ถูกยกกลับไปตั้งไว้ใต้ทะเลเหมือนเดิมนะครับพร้อมทั้งได้ส่งเจ้าลูกแมวทะเลคืนสู่บ้านเขาด้วย happy ending ซึ่งก่อนที่จะยกโบราณสถานกลับไปวางไว้ที่เดิมใต้ทะเลเนี่ยพวกชาวบ้านก็เจอก้อนหินประหลาดขนาดใหญ่อยู่ในโบราณสถานนะครับก็เลยพากันเข็นออกมา เหล่าผู้ที่ติดหนี้บุญคุณจินเบเนี่ยไม่รู้จะให้อะไรตอบแทนก็เลยมอบให้กับจินเบไปนะครับส่วนชาวบ้านก็ทำชุดกิโมโนใหม่มอบให้กับจินเบ ส่วนวาดาซึมิเองเนี่ยก็เลยฝากตัวเป็นผู้ติดตามจินเบนะครับช่วยขนของไปในการเดินทางครั้งนี้ และนั่นก็คือที่มาของโพเนกลิฟที่จินเบขนเอามาให้บิ๊กมัมนั่นเองนะครับโดยในตอนที่ให้บิ๊กมัมเนี่ยจินเบก็บอกว่ามันเป็นของติดมือมาระหว่างการเดินทางนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวว่าทำไมวาดาซึมิถึงตามจินเบมาที่โฮเค้กซึ่งในหนังสือ One Piece Doll เล่มสามนะครับก็มีการรวบรวมเนื้อหาเรื่องราวการเดินทางของจินเบเอาไว้และก็มีคำโปรยว่ากุญแจสู่การไขปริศนาร้อยปีแห่งความว่างเปล่าโพเนกลิฟที่หลับไหลอยู่ใต้ทะเลนอกจากก้อนนี้แล้วอาจจะมีก้อนอื่นๆที่หลับไหลอยู่อีกจนคนลืมไปแล้วก็เป็นได้ แมวทะเลที่เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของอาราบัสตาทำไมถึงมาอยู่แถวนี้ด้วย อันนี้น่าสนใจนะครับ ทีนี้เรามาย้อนไปดูที่โบราณสถานที่มีโพเนกลิฟแล้วก็ถูกจมอยู่ใต้ทะเลแห่งนั้นกันหน่อย โดยสังเกตตรงโบราณสถานนะครับ มันจะมีเครื่องหมายเป็นรูปวงกลมใหญ่หนึ่งวง แล้วก็วงเล็กสามวงด้านบน คล้ายๆรูปอุ้งเท้า
ตรงนี้นะครับที่เป็นสัญลักษณ์เหมือนกับเป็นรูปอุ้งเท้านะครับอ่ะตรงนี้ชัดกว่านี่นะครับซึ่งตอนแรกเราอาจจะเข้าใจว่าเป็นบ้านของคุณตำรวจหมานะครับก็เลยต้องมีรูปอุ้งเท้าแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ
ซึ่งนั่นเป็นสัญลักษณ์เดียวกันกับสัญลักษณ์บนเสื้อของบาโทโลมิวคุมะนะครับที่เขาใส่ตลอดตั้งแต่ตอนหนุ่มๆเลย โดยในตอนแรกเนี่ยเราจะเข้าใจว่ามันก็คงเป็นสัญลักษณ์ของอุ้งเท้าตามผลปีศาจนิคิวนิคิวปุ่มเนื้อของเขานั่นแหละ แต่อุ้งเท้าผลปีศาจของเขาเนี่ยมันมีสี่ดวงเล็กหนึ่งดวงใหญ่นะครับตามอุ้งมือของเขาไม่ว่าจะบนมือเขาหรือว่าลูกพลังกลมๆที่ลอยออกมาเนี่ยมันก็มีสี่แต่ไอ้ภาพสัญลักษณ์เนี่ยมันมีหนึ่งดวงใหญ่สามดวงเล็กนะครับและตราสัญลักษณ์นี้ก็ไม่ใช่คุณหมาตำรวจเขาไปทำไว้ว่านี่บ้านของฉันนะห้องแต่อย่างใดนะครับมันสลักไว้บนพื้นผิวของโบราณสถานแห่งนั้นมาตั้งแต่แรกแล้ว ดังนั้นเป็นไปได้ไหมว่าโบราณสถานแห่งนั้นเป็นหนึ่งในร่องรอยอารยธรรมที่หลงเหลืออยู่ของชนเผ่าบัคคาเนียในอดีต คนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับเผ่าบัคคาเนียเนี่ยก็น่าจะมีไม่มากนะครับอย่างคนรุ่นหลังๆเนี่ยถ้าไม่ศึกษาประวัติศาสตร์ก็คงจะไม่รู้และการที่โบราณสถานแห่งนี้มันจมอยู่ใต้ทะเลนะครับก็น่าจะเป็นเศษซากของเมืองที่หลุดลอยกระเด็นออกมาจากเมื่อตอนที่อาณาจักรโดนถล่มโดยรัฐบาลโลกจนจมสู่ก้นทะเลนั่นแหละ เพราะมีหลักฐานชิ้นสำคัญอีกอย่างก็คือโพนิกลิฟที่อยู่ในโบราณสถานแห่งนั้นนะครับซึ่งพวกโพนิกลิฟเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เจ้าหญิงเนเฟลตาลีดีลินลี่นะครับเป็นคนทำให้สิ่งนี้เนี่ยกระจายไปทั่วโลกดังนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยน่าจะมีอะไรเกี่ยวโยงกันนะครับซึ่งสิ่งที่น่าจะเกี่ยวโยงกันอีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้คือเราแค่ยกมาคุยกันสนุกๆก็คือจอยบอยนะครับตัวการสำคัญในสงครามครั้งใหญ่ในอดีตนั้นก็อาจจะเป็นคนจากเผ่าบัคคาเนียหรือเผ่าโจรสลัดนี้หรือเปล่านะครับเพราะถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยก็จะลงล็อกว่าทำไมเซนเจกาเซียแซทเทิลเนี่ยถึงบอกว่าเผ่านี้มันเคยก่อบาปมหันต์ต่อโลกนี้แล้วก็พยายามทำการกวาดล้างทั้งเผ่าพันธุ์ให้ล่มสลายไปเพราะถือว่าเผ่านี้ตั้งตนเป็นศัตรูต่อพระเจ้านะครับซึ่งก็แลดูห้าผู้เฒ่าเนี่ยมันจะซีเรียสเรื่องนี้มากนะครับขณะตอนที่หนึ่งพันเก้าสิบห้าเนี่ยตอนที่กำลังจะสำเร็จโทษด็อกเตอร์เวก้าพังนะครับแซทเทิลยังบอกเลยว่าช่วยบอกลำดับที่จะทำให้พวกเจ้าเจ็บปวดที่สุดมาทีสิเพราะฉันอยากจะให้พวกเจ้าตายไปพร้อมกับความเสียใจที่บังอาจตั้งตนเป็นปฏิปักษ์กับรัฐบาลโลกยังไงล่ะมันแค้นอะไรขนาดนั้นซึ่งถ้าจอยบอยนะครับบุคคลในอดีตนั้นเป็นเผ่าบัคคาเนียเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่มีรูปร่างใหญ่โตตามลักษณะของเผ่าไอ ยู เอฟ โอ หรือหมวกฟางที่แช่อยู่ในห้องส่วนตัวของท่านอิมเนี่ยดังนั้นก็เออเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นของจอยบอยหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้ความคิดที่ว่านั่นเป็นหมวกฟางและเป็นของจอยบอยมาก่อนมันก็จะชัดขึ้น นอกจากนั้นถ้าดูจากกิริยาท่าทางของช้างยักษ์สุนิชาในภาคโอนิงาชิมะเนี่ยก็พอจะมองได้ว่าจอยบอยเองก็น่าจะเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจผลฮิโตฮิโตโมเดลเทพเจ้านิกะคนก่อน หรือคนก่อนๆนะครับเผื่อมีอะไรบิดพลิ้วงอกออกมากลางลำอีก ซึ่งเทพพระอาทิตย์นิกะนั้นนะครับมีความสำคัญต่อเผ่าบัคคาเนียมากๆเพราะว่ากันว่าเขาคือนักรบในตำนานที่เล่าขานกันมารุ่นสู่รุ่นในตระกูลของพ่อของคุมะนะครับและพวกเขาเนี่ยก็มีความเชื่อว่าเทพนิกะผู้มาพร้อมกับเสียงหัวเราะอยู่เสมอและจังหวะเพลงสนุกสนานนี้เนี่ยจะมาช่วยปลดปล่อยผู้คนที่ต้องทนทุกข์ทรมานให้เป็นอิสระ เรื่องเล่านี้นะครับเป็นความหวังและก็เป็นความฝันที่พ่อของคุมะเนี่ยได้มอบให้กับตัวของเขาและตัวของคุมะก็เล่าเรื่องนี้ให้กับบอนนี่ฟังอีกทีโดยเราจะได้รู้เรื่องราวในวัยเด็กอันน่าเศร้าของคุมะกันในตอนล่าสุดที่ผ่านมานะครับส่วนภาพของคุมะในวัยเด็กนั้นที่ถือหนังสือเขียนว่านิโนคินเนี่ยก็เคยดูจากช่อง gladiuz kb เมื่อห้าปีที่แล้วนะครับ
อันนั้นแกก็เอาต้นแบบที่แกวาดเนี่ยมาจากอนุสาวรีย์ของคุณนิโนมิยะโซนโตคุนะครับนักปรัชญาชื่อดังในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น
โดยคุณนิโนมิยะนี่คือสัญลักษณ์ของผู้ที่พลิกชีวิตของตนเองจากการอ่านจนประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับรูปปั้นของเขาแทบทุกที่เนี่ยก็เลยเป็นท่าทางของเด็กหนุ่มกำลังแบกฟืนมือข้างหนึ่งถือหนังสือแล้วก็ตั้งใจอ่านมันอย่างขมักเขม้นนะครับซึ่งตัวของคุมะตอนโตนั้นที่เราเห็นเข้ามาในลุคของเจ็ดเทพโจรสลัดเนี่ยก็จะเห็นเขาถือหนังสืออยู่ตลอดเวลาโดยเล่มที่ถือล่าสุดนี่ก็จะเป็นคัมภีร์ไบเบิลนะครับให้เห็นว่าเขาติดหนังสือชอบอ่านเหมือนครูคาคาชิที่ต้องพกหนังสืออาจุยสวรรค์ลำไรติดตัวไปอ่านอยู่ตลอดอันนั้นไม่เกี่ยวอ่ะขออันที่ไม่เกี่ยวอีกนิดหนึ่งนะครับคือเกร็ดเล็กๆน้อยๆจากเรื่องการผจญภัยของจินเบตะกี้ไอ้วาดาซึมิที่เป็นมนุษย์เงือกปักเป้าเสือที่มีขนาดตัวถึง แปดพัน เซนติเมตรเนี่ยนะครับต้นแบบชื่อของเขาเนี่ยมาจากชื่อของเทพเจ้าแห่งท้องทะเลในศาสนาชินโตของญี่ปุ่นอย่างวาตาซึมิโนะโอคามินั่นเองนะครับดังนั้นการที่เจ้าวาดาซึมิในวันพีซเรานะครับไปกินเครื่องเส้นเขานี่ก็ไม่ผิดหรอกเขาเอาไว้ไหว้เทพเจ้าแห่งท้องทะเลนะครับกินได้ส่วนเสาโทริอิกลางทะเลนะครับที่ชาวบ้านเนี่ยเอาเครื่องเส้นไปวางไว้ไหว้เจ้านี่ก็น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากศาลเจ้าอิซุคุชิมะนะครับเป็นเสาโทริอิกลางน้ำซึ่งเป็นมรดกโลกนะครับบนเกาะมิยาจิมะจังหวัดฮิโรชิมานะครับโดยความพิเศษเนี่ยอยู่ที่ตัวเสาไม่ได้ฝังลงไปในพื้นแต่ว่าเขาเอาวางไว้เฉยๆเลยแล้วมันก็ตั้งอยู่อย่างนั้นกลางน้ำอ่ะทีนี้มาที่เรื่องของเทพเจ้านิกะกันอีกนิดนึงนะครับกับสิ่งที่พ่อของคุมะได้บอกเขาไว้ในตอนเด็กแล้วก็เป็นตอนก่อนที่พ่อเขาจะถูกเผ่ามังกรฟ้าฆ่าตายด้วยก็คือนักรบผู้ปลดปล่อยจะปรากฏตัวขึ้นในสักวันแล้วเขาจะต้องมาช่วยลูกแน่นอน โดยบอกว่าสักวันหนึ่งนะครับเทพนิกะจะมาช่วยพาคุมะออกไปสู่ทะเลแห่งอิสระภายใต้แสงตะวันนะครับสิ่งนั้นเนี่ยคือความฝันของคุมะเลยก็ว่าได้ที่จะได้พบกับเทพนักรบผู้ปลดปล่อยและตัวของคุมะเองเนี่ยก็บอกให้บอนนี่ฟังว่าตัวเขาเองก็อยากเป็นฮีโร่ที่คอยช่วยผู้คนที่ไร้อิสระและต้องทนทุกข์ทรมานมาตลอดเหมือนกับเทพนิกะไงล่ะลูกเทพนิกะเนี่ยถือว่าเป็นฮีโร่ในใจพ่อเลย ซึ่งในส่วนนี้นะครับทั้งตัวของคุมะและก็บอนนี่เนี่ยเชื่อมั่นในตัวเทพเจ้านิกะว่าเขาจะมาช่วยปลดปล่อยผู้คนที่ต้องทนทุกข์ทรมานให้เป็นอิสระนะครับซึ่งนั่นคือสิ่งที่ลูฟี่เนี่ยทำมาตลอดเรื่องนะครับไม่ว่าพวกกลุ่มหมวกฟางเนี่ยเขาจะไปที่เมืองไหนหรืออาณาจักรใดก็ตามที่มีเรื่องราวหรือมีความทุกข์ทรมานของผู้คนในนั้น ลูฟี่ก็จะเป็นคนที่ต่อสู้และปลดปล่อยทุกคนให้เป็นอิสระนะครับแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนดังนั้นในภาคเอ็กเฮดนี้นะครับที่ช่วงหลังๆมามีความเข้มข้นเพิ่มขึ้นทั้งในส่วนของความดราม่าปมต่างๆและการต่อสู้สุดเดือดผมก็อยากจะให้คุมะนะครับได้มาเห็นนักรบผู้ปลดปล่อยที่เขารอคอยมาตลอดกับตาของเขาสักทีรวมถึงบอนนี่ด้วยนะครับไม่สิคือรับทั้งคุมะและบอนนี่ขึ้นเรือเลยดีกว่านะครับสานต่อสิ่งที่พ่อของคุมะเคยบอกว่าสักวันเขาจะมาช่วยพาลูกออกไปสู่ทะเลแห่งอิสระกันเลยนะครับแถมเทพนิกะเนี่ยมาในเวอร์ชั่นลูกเพื่อนซะอีกนะ ปาฏิหาริย์มีจริงแต่ว่ามาช้าไปหน่อย คือยังไม่อยากให้คุมะต้องตายไปแบบน่าเศร้าหรือว่าจะต้องเสียสละอะไรไปมากกว่านี้นะครับอยากให้เขาได้พบความสุขบ้างเถอะ แถมยิ่งถ้าทุกคนรู้เรื่องนี้นะครับดราก้อนนี่ก็น่าจะต้องยิ่งภูมิใจในตัวลูกชายนะครับว่านี่ลูกชายผมเลยทีเดียวรวมไปถึงซาโบนะครับก็จะยิ่งภูมิใจในตัวน้องชายอย่างลูฟี่ซึ่งเรื่องราวที่มีการเปิดเผยเพิ่มนี้นะครับก็เพิ่มความอลังการและก็ความโคตรพระเอกให้กับลูฟี่ได้ดีมากเลยทีเดียวกับตำนานของเทพนิกะผู้ปลดปล่อยที่มีการบอกต่อๆกันมาเหมือนกับที่มีการบอกต่อๆกันมาว่าแว่นตาเกมเมอร์เนี่ยก็ต้องแว่น Ophtus กับแว่น Ophtus รุ่น Spitfire วัสดุชั้นดีทำจากสแตนเลสชนิดพิเศษเกรดเครื่องบินรบครบทั้งความยืดหยุ่นที่ใส่ดูหนังนั่งเล่นเกมได้นานขึ้นแบบ safety ทนทานต่อการกระแทกและบิดงอต่อด้วยดีไซน์เรียบแต่ดูหรูระดับ high-end เน้นข้อต่อ mechanic สุดเท่แวะไปวัดได้ที่สยามวัดละเอียดมากอะมากๆอะและสามารถใช้โค้ด gladiuz ลดอีกหนึ่งร้อยบาทสำหรับลูกค้าเก่าเขาก็ดูแลเพราะมีโปรแจกของอยู่เรื่อยๆอย่าง พี เอส ห้า ล่าสุดนั่นไงสำหรับในวันนี้นะครับก็ขอจบมุมพูดคุยกันสนุกๆเบื้องต้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างจอยบอยกับเผ่าบัคคาเนียและอารยธรรมโบราณที่มาในร่องรอยของซากโบราณสถานซึ่งถูกฝังอยู่ใต้ทะเลไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ยังอยู่จนถึงจุดๆนี้แล้วก็กราบขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามโดยเฉพาะคนที่กดสมัครสมาชิกนะครับ ทั้งในระดับสูงสุดคือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ End Credit นะครับตามลายนามเหล่านี้ที่ขึ้นมาใน Hall of Fame นะครับหอเกียรติยศท้ายคลิปขอบคุณมากมากมากหรือในระดับเป็นร้อยเลยเหรอพี่แล้วก็ใจดีจังเลยยี่สิบบาทนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่คอยช่วย support กันมาในแต่ละเดือนนะครับถึงแม้ในช่วงหลังๆมานี่เริ่มลงคลิปน้อยลงนี่ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับช่วงนี้กำลังปรับเวลานอนให้เหมือนคนปกติอยู่นะครับเพราะว่าการนอนผิดเวลาอย่างต่อเนื่องมาหลายวันนี่มีความรู้สึกเหมือนว่าสมองมันจะเออเออเบลอๆนะครับเราเลยรู้สึกว่ายังไม่มีพลังงานสมองมากพอที่จะไปทำคลิปต่ออะไรแบบนี้ครับก็เลยพักไว้ก่อน <laughs> ก็ในตอนนี้วงจรชีวิตก็เริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับก็เลยมาทำคลิปต่อได้สักทีนะครับพอทำคลิปเสร็จแล้วนี่ก็รู้สึกมีความสุขฟินมากนะครับไม่ได้สัมผัสความรู้สึกแบบนี้ซะนานในการที่แบบทำคลิปเสร็จแล้วแล้วก็ลงให้ทุกคนได้ดูกันใน YouTube ก็จะพยายามมาเจอกันบ่อยๆนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สถานีฝันดีทุกคนครับผมขอบคุณมากๆครับ